คำนำ ขอบคุณที่เลือกหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ผมหวังว่าแนวคิดต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อคุณได้มากเท่ากับที่ผมและผู้คนอีกนับหมื่นเคยสัมผัสมาด้วยตัวเอง ถ้าพูดกันตามตรง ผมหวังจริงๆว่าหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คุณไม่เคยมีเวลาพอที่จะทำทุกสิ่งที่คุณต้องทำ คุณอาจมีงานและภาระหน้าที่มากมายจนล้นมือ โครงการอีกล้านแปด รวมไปถึงกองหนังสือและนิตยสารที่คุณตั้งใจจะอ่านในสักวัน ทันทีที่มีเวลาว่าง แต่ความจริงก็คือ ไม่มีวันนั้นหรอกครับ คุณไม่มีเวลาทำทุกอย่างให้เสร็จ คุณไม่มีวันเหลือเวลาให้กับหนังสือ นิตยสาร หรือกิจกรรมยามว่างที่คุณเฝ้าฝันถึง แล้วก็ลืมเรื่องการหาทางออกให้กับการบริหารเวลาด้วยการทำสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปได้เลย เพราะไม่ว่าคุณจะเพิ่มพูนประสิทธิภาพได้มากแค่ไหน สิ่งที่คุณต้องทำก็ยังมีจำนวนมากกว่าเวลาที่คุณมีอยู่ดี คุณจะควบคุมเวลาและชีวิตของคุณได้ก็ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีทำงาน และวิธีรับมือกับความรับผิดชอบต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนอยู่ทุกวี่วัน คุณจะเข้าควบคุมภารกิจและกิจกรรมต่างๆได้ ก็ต่อเมื่อคุณหยุดทำบางสิ่ง แล้วหันไปใช้เวลามากขึ้นกับสิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆ ผมศึกษาเรื่องการบริหารเวลามานานกว่า 30 ปี ผมซึมซับแนวคิดของปีเตอร์ ดรักเกอร์ อเล็ก แมคเคนซี อลัน ลาเกียน สตีเฟน โควี และบุคคลอื่นๆ อีกมากมาย ผมอ่านหนังสือนับร้อยเล่ม และบทความอีกนับพัน เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพส่วนบุคคล และหนังสือเล่มนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ออกมา ทุกครั้งที่พบข้อคิดดีๆ ผมจะนำมาทดลองใช้ในการทำงานและชีวิตส่วนตัว และถ้ามันใช้ได้ผล ผมจะผนวกมันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการบรรยาย และการสัมมนาที่ผมจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้กับคนอื่นๆ กาลิเลโอเคยเขียนไว้ว่า คุณจะสอนอะไรคนอื่นไม่ได้หรอก คุณทำได้เพียงแค่ช่วยให้เขาค้นพบสิ่งนั้นด้วยตัวเอง หากคุณมีความรู้และประสบการณ์มาบ้างแล้ว คุณก็อาจคุ้นเคยกับแนวคิดเหล่านี้ แต่หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณตระหนักถึงความสำคัญของมันมากยิ่งขึ้น และเมื่อเรียนรู้และนำเทคนิคทั้งหลายไปปรับใช้บ่อยครั้งเข้า คุณก็ย่อมเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ในที่สุด พลังแห่งการตั้งเป้าหมาย ผมขอเริ่มด้วยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับตัวเองและที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ก็แล้วกัน ชีวิตของผมมีจุดเริ่มต้นที่ย่ำแย่เอามากๆ มีดีเพียงอย่างเดียวก็คือ เรื่องความกระหายใคร่รู้ที่อัดแน่นอยู่ในตัวผมตอนเด็กๆ ผมเรียนห่วยมากจนต้องออกจากโรงเรียนโดยที่ยังไม่จบชั้นมัธยมด้วยซ้ำ ผมจึงต้องไปทำงานใช้แรงงานอยู่หลายปี พูดง่ายๆก็คือ ผมเป็นคนประเภทที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า พวกไม่มีอนาคตนั่นแหละ สมัยหนุ่มๆ ผมทำงานบนเรือส่งสินค้า และได้มีโอกาสออกเดินทางไปเห็นโลกกว้าง ในช่วง 8 ปีนั้น ผมเดินทางและทำงานรอบแล้วรอบเล่า จนในที่สุด ผมก็ได้ไปเยือนต่างประเทศต่างๆกว่า 80 ประเทศใน 5 ทวีป พอถึงคราวตกงาน ผมก็ผันตัวเองมาเป็นนักขาย ตระเวนเคาะประตูไปตามบ้าน และมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นล้วนๆ ในการขายแต่ละครั้ง ผมต้องใช้ความพยายามจนเลือดตาแทบกระเด็น จนวันหนึ่ง ผมจึงเริ่มมองไปรอบตัวแล้วตั้งคำถามว่าทำไมคนอื่นๆถึงทำได้ดีกว่าเรา จากนั้นผมก็ทำบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือผมเริ่มถามบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จว่าพวกเขาทำงานและหาเงินมากกว่าผมได้อย่างไร ผมทำตามคำแนะนำที่ได้มา แล้วยอดขายของผมก็พุ่งพรวด ในที่สุดก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย และผมก็ยังใช้กลวิธีเดิม โดยถามบรรดาผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จ ว่าพวกเขาสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร และเมื่อผมได้รับคำตอบ ผมก็นำมาปฏิบัติตาม ในเวลาไม่นาน ผมก็เริ่มได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ผิดเพี้ยนไปจากพวกเขาเลย กระบวนการการเรียนรู้และนำมาปรับใช้ดังกล่าว พลิกชีวิตของผมจากหน้ามือเป็นหลังมือ ผมยังคงทึ่งในความเรียบง่ายและชัดเจนของมันมาจนถึงทุกวันนี้ เพียงแค่ค้นหาว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำอะไรกัน แล้วก็ทำตามนั้นจนกว่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน จงเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ให้ตายเถอะ ช่างเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ ความสำเร็จเป็นสิ่งที่คาดการได้ คนบางคนสร้างผลงานได้เหนือกว่าคนอื่น ก็เพราะพวกเขาทำสิ่งต่างๆในแบบที่ต่างออกไป และทำสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย และมีความสุขทั้งหลาย พวกเขาใช้เวลาได้ดี และมีประสิทธิภาพกว่าคนทั่วไปอย่างชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ด้วยภูมิหลังที่ไม่ค่อยสวยงามนัก ผมจึงรู้สึกลึกๆว่าตัวเองไม่ดีพอ ผมติดแงกอยู่กับความคิดที่ว่าคนที่ทำได้ดีกว่าผมเป็นเพราะพวกเขาเก่งกว่าผมจริงๆ นั่นเป็นกับดักทางความคิดที่ผมเรียนรู้ในเวลาต่อมาว่าไม่ใช่ความจริงเลย พวกเขาเพียงแค่ทำสิ่งต่างๆในแบบที่ต่างออกไปเท่านั้น และถ้ามองกันตามหลักเหตุผลแล้ว ในเมื่อพวกเขาเรียนรู้ที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ ผมเองก็ย่อมทำได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นการค้นพบครั้งสำคัญสำหรับผม มันทำให้ผมรู้สึกทึ่งและตื่นเต้น และผมก็ยังรู้สึกอย่างนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ผมรู้แล้วว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนชีวิตและบรรลุเป้าหมายใดๆก็ตามที่ปรารถนา ขอเพียงแค่ค้นหาว่าคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นเขาทำอะไรกัน แล้วทำไปตามนั้นจนกว่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันในที่สุด ภายในเวลา1 ปีที่ผมเริ่มทำงานขาย ผมกลายเป็นหนึ่งในนักขายที่ทำยอดขายได้สูงสุด ปีถัดมาผมก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ และในเวลา 3 ปี ผมก็ก้าวขึ้นครองตำแหน่งรองประธาน ซึ่งทำหน้าที่ดูแลทีมนักขาย 95 คนใน 6 ประเทศ ทั้งๆที่ตอนนั้นผมมีอายุเพียงแค่ 25 ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมทำงานมามากถึง 22 อย่าง ผมริเริ่มและสร้างบริษัทหลายแห่ง จบปริญญาจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง เรียนพูดภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน และสเปน ผมเป็นนักพูด ผู้ฝึกสอน และที่ปรึกษาให้กับบริษัทมากกว่า 1,000 แห่ง ในแต่ละปี ผมบรรยายและจัดสัมมนาเพื่อให้ความรู้แก่คนมากกว่า 250,000 คน และก็มีหลายครั้งที่ผมต้องพูดต่อหน้าผู้ฟังมากถึง 20,000 คน ความจริงอันเรียบง่าย ตลอดชีวิตการทำงาน ผมได้ค้นพบความจริงอันเรียบง่ายประการหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นคือความสามารถในการจดจ่ออย่างแน่วแน่กับภารกิจที่สำคัญที่สุด โดยพยายามทำมันให้ดีและเสร็จสมบูรณ์ นับว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูไปสู่ความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย การได้รับความนับถือ การมีสถานะในสังคม และความสุขในชีวิต ซึ่งกุญแจดอกที่ว่าก็ถือเป็นหัวใจของหนังสือในมือคุณเล่มนี้ ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในหน้าที่การงาน และมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวไปพร้อมๆกันได้อย่างไร แต่ละหน้าที่คุณพลิกผ่านไป คุณจะได้พบกับกฎ 21 ข้ออันทรงพลังที่สุด ซึ่งผมค้นพบและใช้กับตัวเองจนได้ผลมาแล้ว วิธีการเทคนิคและกลวิธีเหล่านี้ล้วนผ่านการทดสอบว่าใช้ได้ง่ายและได้ผลจริง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะไม่ลงลึกไปกับคำอธิบายในทางจิตวิทยา หรือทางอารมณ์เกี่ยวกับการผัดวันประกันพรุ่ง และการบริหารเวลาที่ไม่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คุณจะไม่ได้พบกับทฤษฎี หรืองานวิจัยที่ยืดยาว แต่จะได้เรียนรู้แนวทางปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งคุณสามารถลงมือทำได้ทันที เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการทำงานที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และเพิ่มพูนความสุขให้กับตัวคุณเอง แนวคิดทั้งหลายในหนังสือเล่มนี้ มุ่งเน้นไปที่การยกระดับความสามารถ ประสิทธิภาพ และผลงานของคุณ รวมไปถึงการทำให้ตัวคุณมีคุณค่ามากขึ้น ไม่ว่าคุณเลือกที่จะทำอะไรก็ตาม นอกจากนี้คุณยังสามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตส่วนตัวได้เช่นกัน กฎทั้ง 21 ข้อล้วนมีความสำคัญและครบถ้วนสมบูรณ์ในตัวของมันเอง ทั้งนี้กฎข้อ 1 อาจเหมาะกับสถานการณ์หนึ่ง แต่กฎอีกข้อหนึ่งอาจเหมาะกับสถานการณ์อีกแบบหนึ่งก็เป็นได้ และเมื่อนำทั้งหมดมารวมกัน กฎทั้ง 21 ข้อก็เปรียบเสมือนกล่องเครื่องมือ เพิ่มประสิทธิภาพที่คุณสามารถหยิบออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ โดยจะเลือกใช้ก่อนหลังอย่างไร ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ในขณะนั้น กุญแจสู่ความสำเร็จคือการลงมือทำ กฎ 21 ข้อนี้จะช่วยให้ผลงานและผลลัพธ์ของคุณดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วและแน่นอน ยิ่งคุณเรียนรู้และนำมันไปประยุกต์ใช้ได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งก้าวหน้าในหน้าที่การงานเร็วขึ้นเท่านั้น ผมขอรับประกันไว้ตรงนี้เลย คุณจะพบกับความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะกินกบตัวนั้นซะ ไบรอัน เทซี่ ชายหาดโซโลนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ตุลาคม คริสตศักราช 2006